Toyota Hilux Revo Cab นะครับเครื่องยนต์ 2,400 cc Z Edition ปี 2022 ราคา 429,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ จะน่าจะเป็นโลโก้ Toyota สีโครเมียมพร้อมกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดขอบตรงกลางด้วยสีโครเมียมนะครับ คันนี้จัดทรงมานิดหนึ่งนะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ จัดทรงมานิดหนึ่งแต่ไม่มีปัญหาเรื่องขนส่งนะ เพราะว่าขอบด้านข้าง ไม่มีล้นมานะครับ คันนี้สวยมากครับ เงาจนสะท้อนเลย จะพาดูกระบะหลังนะ นะครับยัง สวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำชนหนักอุบัติเหตุไม่มีนะเดิมๆนะครับ ที่เป็น โอเค อ๋อจะมีตำหนินิดหนึ่งนะครับบิ่น ตรงนี้บิ่นนิดนึง เหมือนว่าเปิดมากระแทกแรงไปโดนเหล็กอะไรสักอย่าง คันนี้เลขไมล์31,429 กิโลนะครับ ต้องขออภัยครับเสียงดังนิดนึงเขาล้างแอร์ครับ โอเค ภายในของคันนี้เป็นภายในสีดำสวยมากตามวิดีโอออกสีเทาๆนะครับแต่มาดูตัวจริงสวยมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผงพลาสติกนะครับแต่ว่าตรงวางแขนนี่จะเป็นผ้านะครับถัดไปก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกข้างพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบมีรูตรงกลางนะครับแอร์แบ็ก2ใบนะครับคันนี้ นะครับ ระบบแอร์ก็เป็นแบบมือหมุนนะครับเกียร์ธรรมดา เบาะผ้าเป็นเบาะกำมะหยี่จากโรงงานนะครับเบาะถือสวยมากๆต้องดูตัวจริงนะครับสวยวิดีโอจะดูค่อนข้างจะออกจะสีเทาๆดำๆแต่ตัวจริงสวยนะครับ ภายในแคปนะครับก็จะดูประมาณนี้ก็นั่งได้พอประมาณแต่นั่งนานๆก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น สำเนาทะเบียนรถนะครับ หน้า16ต่อภาษีปกตินะครับ หน้า18ไม่มีอะไรเลยนะครับสะอาดสะอ้าน หน้า20ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับสะอาดสะอ้าน พาชมห้องเครื่องครับ ยังดูสวยนะครับ แผงกันความร้อนก็ยังมีอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์โลโก้ที่ติดมาจากโรงงาน แผ่นสครับเพจ โอเคครับ